Toyota Hilux Revo Prerunner 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตู 2.4 E Plus เครื่อง 2004 ตัว E นะเป็นตัว E Plus ด้วยนะคะ ได้หน้าจอ DVD มีกล้องถอยด้วย คันนี้ 4 ประตูเกียร์ออโต้สเปคเดิมโรงงานค่ะ การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคย ราคา 559,000 ค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,900 อาตีไป 10,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ คันนี้สวยมากๆ เดี๋ยวพาไปดูภายในสักนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีสวยมากๆ ไปรับชมได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับรถกระบะ 4 ประตู ยกสูงค่ะเกียร์ออโต้ใครที่มองหากระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สีขาวมาแล้ว ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo Prerunner นะคะ ตัว 4 ประตู 2.4 E Plus ปี 2019 คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 9,900 นะคะอาตีไปสัก 10,000 จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,900 นะคะ ก็เกือบหมื่นนึงแหละนะคะ คันนี้นะคะปี 2019 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวด ลูกค้าค่ะเครดิตดีดันยอดได้เต็มอีกเช่นเคยค่ะ จัดฟรีดาวน์ได้ถ้าลูกค้ามีประวัติดีผ่อนดีผ่อนตรง เครดิตลูกค้านะคะ สามารถเช็คกับน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ยกหูโทรหา 0961984963 หรือ 0954864565 ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพ แต่ตอนนี้นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ สาขาของเรานะคะ มีการ รีโนเวทนะคะ พื้นทำร้านใหม่นะคะ อาจจะแบบว่าเห็นเบื้องหลัง นิดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ น้ำหนึ่งจะพาไปดูนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เกียร์ออโต้มาแล้วนะคะ ตัว E+ ด้วยได้กล้องนะคะ ด้านหน้ากล้องถอยนะคะ DVD ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมทุกซอกทุกมุมทุกจุดเลย มาเริ่มจากด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะไมล์90,000 เท่านั้น ไมล์90,000 ค่ะ 559,000 ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ ไฟตัวนี้จะส่องสว่างทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้านะคะ ที่ฉายาเรียกว่าโฉมหน้าหล่อนะคะ รุ่นนี้โตโยต้านี่เรียกว่าโฉมหน้าหล่อนะคะ จะได้ตัวช่องระบายอากาศด้านนี้ที่เป็นแบบรังผึ้งนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมอ่ะดูหน้าตาหล่อเหลาเลยทีเดียวค่ะนะขอบฝากระโปรงนะคะเนี่ยค่ะ ขอบฝากระโปรงก็เป็นสีดำนะคะ ดูแบบเข้ากับกระจังหน้านะคะ คล้ายๆ ตัวนี้คล้ายๆ กับโฉมหน้าร็อกโคนะคะ แต่ตัวนี้เขาเรียกว่าโฉมหน้าหล่อนะคะ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกค่ะนะคะ มีลูกเล่นที่เป็นโครเมียมด้วยอ่ะดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ อ่ะดูกระจังหน้าดูดุดันนะคะ ดูหล่อเท่เลย แล้วก็ เหลี่ยมคมสันฝากระโปรงเขาไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม เนี่ยค่ะเราปรับสภาพให้นะคะเราปรับสภาพให้มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะคันนี้แม็กเดิมจากโรงงานสเปคเดิมโรงงานเลยค่ะแม็ก6รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนยางปีเดียวกับตัวรถนะคะตัวยางถ้ามีรอยแตกลายงาปีเก่าเราเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะไม่ต้องกังวลแม็กขอบ17นิ้วนะคะแม็กขอบ17นิ้วซีรีส์ยางคันนี้จะอยู่ที่ 255/65 R17 ขอบ17นิ้วนะคะแล้วก็มาดูซุ้มล้อค่ะซุ้มล้อสวยๆเลยนี่นะคะการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ นี่ค่ะ การันตีนะคะมาดูด้านข้างค่ะกระจกมองข้างค่ะได้เป็นโครเมียมนะตัวนี้มาพร้อมกับคิ้วกันสาดแล้วก็ตัวตาไฮลักเป็นโครเมียมอยู่ตรงด้านข้างนะคะที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มาพร้อมกับเบ้ากันรอยตรงนี้กระจกเดิมนะคะกระจกเดิมติดคิ้วกันสาด หล่อเลยนะติดคิ้วกันสาดหล่อๆเลยมาดูด้านในกันค่ะนะคะ นี่ค่ะกระจกด้านหน้าก็เป็นกระจกเดิมตาโตโยต้านะคะแล้วก็กระจกตรงนี้ก็เป็นกระจกเดิมที่เป็นตาโตโยต้าเช่นเดียวกันตัวน็อตค่ะนะคะตรงประตูนะคะนี่ค่ะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะแผงประตูเป็นสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงเพิ่มความเท่แล้วก็ตรงนี้นะคะ trim จะเป็นสี วัสดุสีเงินที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะก็เพิ่มความหรูหรานะคะมาดูแผงประตูด้านข้างค่ะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะแล้วก็ไม่มี สัน ไม่มีแบบว่าบิดเบี้ยว นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ติดตัวแบบลาย Kevlar นะคะที่เป็นโตโยต้าไว้ด้วยนะคะก็เหมือนแบบเป็นตัว scuff plate นะคะที่เป็นแบบพลาสติก ติดไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะตัวน็อต ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขสเปคเดิมสเปคเดิมเบาะได้เป็นเบาะหนังสีแดง ดูเท่มากเลย เนี่ยค่ะเป็นเบาะหนังสีแดงนะคะแล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีแดงด้วยตรงนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเปิดดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็นลำดับที่ เป็นรถ ชื่อแต่เป็นชื่อผู้หญิงนะเป็นชื่อผู้หญิงลูกค้าขาคันนี้นะคะขับมือเดียว ในเล่มเป็นชื่อผู้หญิงนะคะในเล่มเป็นชื่อผู้หญิงแต่ในการใช้งานอันนี้ไม่แน่ใจไม่ 90,000 โลค่ะนะคะ ไม่ 90,000 โล มาดู ประตูด้านหลังคันนี้4ประตูเกียร์ออโต้น่าจะเป็นผู้หญิงขับละค่ะเพราะว่าเป็นชื่อผู้หญิงเนาะก็เป็นรถสภาพนางฟ้าเลยนะคะ ผู้หญิงบางคนเขาก็ดูแลรักษารถนะคะดูแลรักษารถนะ มาดูอันนี้นะคะภายในเป็นโครเมียม นี่ค่ะ แผงประตูสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะด้านหลังมีตัวล็อกเด็กด้วยก็คือถ้ากดลงตรงนี้เปิดจากด้านในไม่ได้นะคะเปิดได้แต่ด้านนอกนะคะอันนี้ก็จะเปิดด้านในด้านนอกเผื่อมีเด็กอยู่ด้านในรถค่ะเดี๋ยวนี้รถรุ่น ก็จะเริ่มมีก็จะมีแบบนี้กันเยอะเนาะถ้าสังเกตเนาะเนี่ยค่ะ เป็นกระบะยกสูงค่ะคันนี้เป็น Prerunner นะคะก็มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำบันไดข้างสีดำค่ะดูตัดกับ ตัวรถสีขาวที่เป็นสีขาวนะคะ ซุ้มล้อค่ะนี่ค่ะ มาพร้อมยางอะไหล่นะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ให้ครบๆเลยนะคะด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกแม็กเดิมจากโรงงานแม็ก6รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ แล้วก็มาดูรอยต่อตรงกระบะดีกว่าเนี่ยค่ะ อันนี้เราปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดู ระบบไล่ฝ้านะคะแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าด้วยนะคะแล้วก็ฝั่งท้ายกระบะก็มีสติ๊กเกอร์นะคะที่เขียนว่า Prerunner คันนี้มีกุญแจสำรองให้ค่ะมีกุญแจสำรองให้นะคะกุญแจจะเป็นแบบนี้ มีไฟเบรกดวงที่3นะคะที่เปิดด้านหลังเป็นโครเมียม มาดูตรงนี้ค่ะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้าง รอยอาร์คนะคะด้านท้ายไม่ได้โดนชนมาเนี่ยค่ะตัวปั๊มก็ยังอยู่นะคะตัวปั๊มก็ยังอยู่ นะคะ ก็เป็นรถผ่านการใช้งานค่ะนะคะไมล์ 90,000 โลเท่านั้นเนี่ยค่ะตัวปั๊มก็ยังอยู่แสดงว่าตรงนี้ไม่ได้โดนชนมานะคะตรงนี้ไม่ได้เบียดโดนชนมานี่ดูด้านข้าง แม็ก liner นะคะหรือว่าที่กันกระแทกนะคะเนี่ยค่ะก็ใส่ให้ครบๆเลยนะคะ มา ดูด้านท้ายกันบ้างคันนี้มีกล้องถอยให้นะคะมีกล้องถอยให้ มีกล้องถอยให้เดิมจากโรงงานเขานะคะตัวเป็นตัว E+ เนาะก็จะมีกล้องถอยกล้องมองด้านหลังนะคะแล้วก็มีหน้าจอรองรับ DVD นะคะอันนี้ก็คือเดิมจากโรงงานเลยมาดูใต้ท้องรถกันบ้างค่ะนี่ค่ะให้ดูเลยสนใจยกหูโทรหานะคะ 0961984963 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะกันชนด้านท้ายเป็นโครเมียมนี่ค่ะมาดูด้านข้าง แม็กเดิมจากโรงงานนะคะนี่ให้ดู สนใจยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะ นี่ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนัง นี่ภายในเป็นเบาะหนังตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ มี แผ่นยางรองครบๆนะคะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะเราจะใส่ให้ครบเลยนะคะอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะคะนี่แต่ใต้เบาะนี้อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ให้ครบๆกระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะนะคะอันนี้คือ เจ้าของเดิมน่าจะมีการแบบไปหุ้มเบาะมาเนาะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง พลาสติกยังไม่ได้ดึงออกเลยนะคะพลาสติกตรงที่บังแดดยังไม่ได้ดึงออกเลยนะคะ นี่ค่ะคอนโซลด้านหน้า มีหน้าจอให้รองรับ DVD มีกล้องถอยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนะคะ ตรงนี้ก็4ก้าน แล้วตรงนี้ก็เดินตกแต่งด้วย วัสดุสีเงิน พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายมือนะคะ คันนี้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ท นี่กุญแจบิดไขสตาร์ท อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู เลขไมล์ การันตีนะคะ ลูกค้าขาวเลขไมล์อยู่ที่ 92,801 โลนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า เนี่ยค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแบบอนาล็อกมี power outlet ด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น USB AUX ก็เชื่อมต่อได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ คอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ นี่ค่ะ ไฟนะคะ มีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าแล้วก็ไฟตรงกลาง ตรงนี้ก็มีที่ใส่แว่นตา เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง พาไปดูห้องเครื่องกันด้านหน้ากันค่ะ สนใจยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะ 0961984963 หรือว่าสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพ มาดู ฝากระโปรงนะคะ ก็คือแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสวยมากนี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสวยมากจริงๆ มีสติกเกอร์เดิมจากโรงงานสติกเกอร์ข้อควรระวังตัวน็อตต่างๆ อันนี้ก็มีตาโตโยต้านะคะ ก็คือฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิม นี่ค่ะ Toyota Hilux Revo Prerunner เกียร์ออโต้ค่ะ 4 ประตูนะคะ 2.4 เครื่อง 2004 ตัว E+ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้กล้องมาอันนี้คือเดิมจากโรงงานนะคะ ที่เพิ่มมาให้จากตัว E นะคะ แล้วก็เจ้าของมีการทำเป็นเบาะหนังมาด้วยเนี่ยค่ะ ปี 2019 นะคะ แผ่นเพจก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้เราดูแลตรงนี้ให้นะการันตีเครื่องเดิมค่ะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนนะคะ ดูด้านในเนี่ยค่ะ ด้านข้าง รอยอาร์คเดิมๆนะรอยอาร์คเดิมๆแล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ เดิมแท้จากโรงงานไม่ได้เปลี่ยนมานี่ไฟเดิมไม่ 90,000 โลนะคะ เมื่อกี้ที่ให้ดูเนาะเนี่ยค่ะ ไม่มีตัดต่อไม่มีรอยเชื่อมนี่ตัวปั๊มเดิมๆเลย สนใจนะคะ ยกหูโทรหาได้เลยคันนี้ 559,000 ค่ะ ปี 2019 เกียร์ออโต้ด้วย ใครที่มองหารถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ 4 ประตูกระบะยกสูงค่ะกับ Toyota Hilux Revo Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ สีขาวสวยมาก ไมล์90,000 โลเท่านั้นเองนะคะ มาแล้ว คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ 9,000 ปลายๆนะคะ ตีไปสัก 10,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาได้นะ หรือว่าลูกค้าขานะคะคันนี้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้คันนี้ทำอย่างไร ยกหูโทรหาได้เลยนะคะ ปรึกษาเครดิตได้ปรึกษาฟรีค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกัน ลูกค้าสนใจยกหูโทรหาสอบถามได้เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ